สวัสดีค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ x กำลัง2ลบ 6x ลบ1ลบกับ 2x กำลัง2ลบ 6x บวก1นะคะ ก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ 6x ลบ1เขียนเหมือนเดิม เอาวงเล็บออก ทีนี้คูณลบเข้าไป ลบคูณไม่เขียนนี่คือเครื่องหมายบวกนะ ตรงนี้ลบคูณบวกได้ลบ 2x กำลัง2ต่อไปเอาลบคูณลบ เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวก 6x ต่อไปเอาลบคูณบวก เครื่องหมายต่างกันคูณกันติดลบลบ1หลังจากนั้นเด็กๆเอา พหุนามที่มีเลขชี้กำลังเดียวกันมาไว้ใกล้กันเพื่อดำเนินการนะคะ x กำลัง2เลขชี้กำลัง แล้วก็ลบ 2x กำลัง2ค่ะ แล้วก็ลบ 6x บวก 6x ลบ1ลบ1หลังจากนั้นดำเนินการค่ะ สัมประสิทธิ์คือ1 1ลบ2 1ลบ2ได้ลบ1ลบ6บวก6เป็นหนี้6บาทจ่ายไป6บาทเหลือ0ลบ1ลบ1ได้ลบ2นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่1ก็ตอบลบ x กำลัง2ลบ2ข้อที่1เรียบร้อยค่ะ ข้อที่2นะคะ ข้อที่2 3x กำลัง2บวก 2x ลบ6บวก 3x กำลัง2ลบ 4x ลบ1นะคะ เปิดวงเล็บค่ะ เขียนเหมือนเดิม 3x กำลัง2บวก 2x ลบ6คูณแจกแจงบวกเข้าไป บวกคูณบวก เครื่องหมายเหมือนกันได้บวก บวก 3x กำลัง2ค่ะ บวกคูณลบ เครื่องหมายต่างกันได้ลบ 4x นะคะ บวกคูณลบ เครื่องหมายต่างกันได้ลบลบ1ค่ะ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นจะดำเนินการเอาเลขชี้กำลัง เอาตัวที่มีเลขชี้กำลังเท่ากัน มาดำเนินการนะคะ 3x กำลัง2บวก 3x กำลัง2ค่ะ บวก 2x ลบ 4x ลบ6ลบ1โอเค3บวก3ได้6ค่ะ2ลบ4ลบ 2x ค่ะ ลบ6ลบ1ลบ7ค่ะ ข้อที่2เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นะคะ 4x กำลัง2ลบ 5x ลบ1บวก 2x บวก5ทำการเปิดวงเล็บค่ะ เอาวงเล็บออกนะคะ 4x กำลัง2ลบ 5x ลบ1บวก 2x แล้วก็บวก5ค่ะ โอเค หลังจากนั้นเรียงดีกรีค่ะ เอาดีกรีที่เหมือนกันมาอยู่ใกล้กันเพื่อดำเนินการนะคะกำลังสองไม่มีและมีตัวเดียว ต่อไปลบ 5x ลบ 5x ดีกรี1นี่ก็ดีกรี1เอามาไว้ใกล้กันนะคะ บวกกับ 2x ตัวเลขค่ะลบ1กับบวก5ทีนี้ก็ดำเนินการค่ะ ก็จะกลายเป็น 4x กำลังสอง ลบ5บวก2ได้ลบ3ลบ 3x ค่ะลบ1บวก5ได้บวก4เรียบร้อยค่ะ ข้อที่3ไปต่อข้อที่4ค่ะ ข้อที่4นะคะจะเป็นการคูณนะคะ x บวก2คูณกับ 2x บวก5นะคะ เริ่มต้นเอา x คูณแจกแจงเข้าไปค่ะ x คูณ 2x นี่ x 1ตัวนี่ x 1ตัวก็เป็น x ยกกำลัง2ค่ะ x คูณบวก5ก็จะเป็นบวก 5x ค่ะ หลังจากนั้นเอา2คูณแจกแจงเข้าไปนะคะ บวก2คูณ 2x ก็จะกลายเป็นบวก 4x ค่ะ บวก2คูณบวก5 2 5เป็น10ค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ดำเนินการเลยนะคะ มีดีกรีกำลัง2แค่ตัวเดียวก็เขียนเลย 2x กำลัง2ค่ะ บวก 5x บวก 4x 5บวก4ก็เป็น 9x นะคะ แล้วก็มีตัวเลข1ตัวก็คือ10เพราะฉะนั้นข้อที่4ตอบ 2x กำลัง2บวก 9x บวก10ค่ะ ไปต่อข้อ5ค่ะ ข้อ5นะคะลบ xy คูณ 2x ลบ y บวก 3c นะคะ คูณแจกแจงเข้าไป ลบคูณบวกได้ลบนะคะ x 1ตัว x 1ตัวเป็น x กำลัง2ค่ะ เลข2แล้วก็ตัว y ต่อไปลบคูณลบ ได้บวกค่ะ x 1ตัว y 1ตัวกับ y 1ตัวเป็น y กำลัง2ค่ะ ต่อไปลบคูณบวกได้ลบค่ะ x y แล้วก็4แล้วอย่าลืมว่ามีเลขอะไรคะ เลข3นะคะ ข้อที่5นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่5ก็เป็นตัวอย่างการคูณนะคะ สังเกตว่ามันดำเนินการต่อไปไม่ได้ เพราะอันนี้ x กำลัง2อันนี้ x กำลัง1มันคนละแบบและคนละรูปแบบนะคะ นี่ x กำลัง1 y z ก็ y c ด้วยก็ดำเนินการไม่ได้ ข้อที่5ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพเป็นคนดีและเป็นคนเก่ง สวัสดีค่ะ